องหนึ่งครับ
สวัสดีครับนักเรียน เรียนซ่อมรถกับครูสุขสันต์ ในคลิปนี้ เป็นการตรวจสอบค่า turbo boost pressure sensor หรือบางคนก็เรียกว่า แมป ใน Toyota นะครับภาคกลางๆเรียก turbo boost pressure sensor เพราะมันเริ่มเปลี่ยนเซนเซอร์ไปละ วัดแรงดันในท่อร่วมมาเลยครับ ครูจะใช้เครื่องมือวิเคราะห์ในการวัด ในคลิปที่แล้วเนี่ยใช้มัลติมิเตอร์ตรวจสอบได้ว่ามันทำงานไม่ทำงาน แต่ค่าความละเอียดมันต้องเข้ากล่องเครื่องครับนักเรียน เครื่องมือวิเคราะห์นั้นมันจะบอกได้เลยว่าเข้ากล่องหรือไม่เข้ากล่อง ถ้ามันเข้ากล่องสายมันก็ไม่ขาดหรอกนักเรียนไม่ต้องวัดตามวงจร เพราะวงจรมันครบอยู่แล้วค่าข้อมูลมันถึงจะวิ่งเข้ากล่องนะครับซอฟต์แวร์ที่ใช้ตัวนี้เป็นของ เอ็กซ์ สี่สามหนึ่ง ครูสุขสันต์ชอบหยิบใช้ มันมีมากมายหลายยี่ห้ออะไรก็ได้ ซอฟต์แวร์ของอะไรก็ได้ครับทำงานตามหน้าที่มัน เพียงแต่ดึงค่าออกมาให้เราดูได้ การใช้เครื่องมือวิเคราะห์เรียนกับครูไปแล้วนะครับ ในห้องเรียนเรียนวิเคราะห์ยานยนต์ด้วยเครื่องมือสแกนกับครูสุขสันต์อ่ะครูจะเข้าเลยครับ ข้างในเปิดสวิตช์ให้ผมนะครับ เลือก Toyota ครับ จะมาดูว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้เรียนแค่เรื่องของ Boost Pressure Sensor หรือ Map Sensor กับ Atmospheric หรือ Atmos นะครับ แต่ตัวนี้นะครับเข้า Other นะครับเริ่มแล้วครับปึ๊บ มา สิบหก พินนะครับ รอแป๊บหนึ่ง อันนี้เข้าเรียลไทม์ครูไม่ได้เข้าไว้ให้ปึ๊บ รอเขานั่ง สแกนบางตัวก็นั่งไว้เถอะโอเค ผมก็ต้องรอนะครับ เพราะว่าครูไม่ได้ตัดต่อคลิปมันเป็น footage เลย ครับ อ่ะ Hilux ครับ รถปีอะไรครับ สองพันสิบสี่ นะครับ without ดับเบิลยู เอส คือนะครับ วี เอส ซี ก็คือระบบควบคุมเสถียรภาพ การทรงตัว ตัวนี้ไม่มีนะครับ ก็คือ without ครับปึ๊บ มันจะเจอกล่อง กล่องนี้ใช้อยู่ประมาณปี สองพันสิบสอง ขึ้นมานะครับ อ่ะ โอเค การใช้เครื่องมือตัวนี้นักเรียนก็เรียนไปแล้วนะครับ ตอนนี้ครูจะดึงค่า นักเรียนจะใช้เครื่องมือยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ เพียงแต่เข้าไปในรถนะครับ ครูเลือกเลยนะครับ System Selection Powertrain Engine อืม ตกลงครับ ในขณะนี้ผู้เรียนก็ขอเป็นเพื่อนเรื่อย ตอนนี้ครูสุขสันต์ในเฟซเต็มนะครับอาจารย์ ผมไม่ได้บอกว่าครูสุขสันต์หยิ่งนะ ตอนนี้รับเพื่อนอีกไม่ได้แล้วเกิน ห้าพัน คนแล้ว ไปติดตามใน YouTube Channel ก็แล้วกันนะครับ อ่ะ โค้ดคงไม่ต้อง read นะครับ read data stream นะครับ เดี๋ยวครูจะดึงค่าออกมาให้ดู อันแรกที่จะดึงออกมาคือรอบเครื่องยนต์ครับ Engine Speed <coughs> จามเลย ไม่มีตัดต่อละ ฝุ่นมาจากไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ที่ช็อปเขาทำ ฝ้าเพดานอะไรอยู่ฝุ่นเยอะมากครับ อ่ะเอารอบเครื่องยนต์ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับจากนั้นก็เอาอะไรมาอีกนะครับ ที่เราจะดึงขึ้นมานะครับ Atmosphere นะครับนี่แหละค่า Atmos ค่า Atmos คือค่าแรงดันบรรยากาศตัวนี้อยู่ในกล่องนะครับ ไม่ใช่ตัว map แล้วเราก็จะมาหา map อีกตัวหนึ่ง map sensor นะครับ มันบางทีบางรุ่นบางยี่ห้อมันก็เขียน boost pressure sensor นี่ค่า map ครับก็โอเคครับสามค่าพอครับ ปึ๊บ ค่า atmosphere นะครับ atmosphere บางคนก็เรียกนะครับ มัน P H E A R ภาษาอังกฤษสะกดยากบางคนเรียก atmosphere โอ้โหออกเสียงยาก ออกเป็นภาษาไทยภาษาไทย atmosphere บางคนก็เรียก atmos atmos เฉยๆกลัวสะกดผิดอย่าไปยึดติดกับการออกเสียง นะครับ ตัวแรงดันบรรยากาศตอนนี้นะอยู่ที่พิจิตรมันจับได้ที่หนึ่งร้อยหนึ่งกิโลปาสคาลถ้าเป็นสองร้อยคงไม่ใช่เลยนะครับ ค่าก็อยู่ประมาณเก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยหนึ่งนี่แหละขึ้นอยู่กับว่าเราไปจอดอยู่ตรงไหน เครื่องยนต์ตอนนี้ยังไม่ติดค่า map ตอนนี้อยู่ที่แปดสิบนะครับมันจับได้อยู่ที่แปดสิบนั่นหมายความว่ายังไม่ติดเครื่องมันสตาร์ทให้อยู่ที่แปดสิบ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ค่าเนี่ยถ้าบางยี่ห้อมันจะเท่ากันสองค่ายังไม่ติดเครื่องนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งก็หนึ่งร้อยหนึ่งแต่ค่า map ของไอ้ตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่ข้างในของ Toyota รุ่นนี้เพราะฉะนั้น character ไม่เหมือนกันมันจะให้สตาร์ทอยู่ที่แปดสิบคือยังไม่ได้ติดเครื่องเลย นะครับมันก็จะโผล่อยู่แค่นี้อ่ะติดเครื่องยนต์ครับ อันนี้รอบเครื่องทำงานแล้ว เดินเบาอยู่ที่เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบนะครับมันต่ำกว่าเห็นไหมฮะเพราะว่าลิ้นปีกผีเสื้อก็ยังไม่ได้ อยู่ทำการเปิดสนิทมันก็หลีๆไว้แรงดันที่มันจับได้คือแรงดันเจ็ดสิบแปดต่ำกว่าแรงดันบรรยากาศครับ เห็นไหมฮะ ระบบมันทำงานอย่างนี้ เอาเมื่อเร่งเครื่องเร่งให้ถึง สามพัน รอบครับ เห็นไหมฮะ ร้อยสิบร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบสองร้อยสิบร้อยเจ็ดร้อยแปดสูงกว่าแรงดันบรรยากาศแล้วแสดงว่าเบา แสดงว่าเทอร์โบมัน boost เข้ามาครับ เห็นไหมฮะตัวนี้จะสวิงขึ้นสวิงลงมันสามารถตรวจสอบแรงดันเทอร์โบได้ด้วย นะครับ มันสามารถตรวจสอบว่าในขณะนี้เทอร์โบอัดอากาศเข้าไปหรือเปล่าตอนนี้เดินเบาอยู่ที่เจ็ดสิบแปดนะครับค่าแรงดันบรรยากาศอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่ง ตัวนี้อยู่ในกล่องนะครับตัว Isuzu อยู่ข้างนอกเห็นไหมฮะ มันก็ใช้ตัว map sensor ที่เราวัดไปในคลิปที่แล้วหรือ turbo boost pressure sensor ในการวัดเอาเร่งเครื่อง สามพัน รอบครับ เห็นไหมเห็นไหมเริ่มอัดแล้วครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขึ้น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 เห็นไหม มาเรื่อยครับ นะครับ มาเรื่อยเบา นะครับ แรงบูทมันก็เริ่มทำงานนะครับ ค่าตัวนี้ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงได้ดับเครื่องยนต์ครับ MAP sensor ใน Toyota เป็นค่าที่บอก character แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเปิดสวิตช์กุญแจให้หน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่าพวกนี้แต่โดยหลักๆแล้วมันจะมีแรงดันอ้างอิงคือแรงดันบรรยากาศแล้วก็เอามา เปรียบเทียบตอนนี้ก็คือเปิดสวิตช์เฉยๆเครื่องยนต์ยังไม่ติดก็อยู่ที่แปดสิบ มันให้อยู่แค่นี้นะครับแต่บางยี่ห้อเท่ากันเลยครับ นะครับเพราะฉะนั้นค่าสตาร์ทค่าเริ่มต้นในแต่ละตัวไม่เหมือนกันแต่ตัวนี้จะบ่งบอกได้เลยว่า MAP sensor ไม่เสีย MAP sensor จะเพี้ยนไม่เพี้ยนขึ้นอยู่กับท่อทางทางสูญญากาศทางกรองมันด้วยบางยี่ห้อจับยัดเข้าไปในท่อไอดีเลยเพื่อไม่ให้มีกรองแต่โตโยต้าก็พวกมีกรองแตกบ้างอะไรบ้างถ้าค่าพวกนี้ไม่ยอมขึ้นเลยในขณะที่เครื่องยนต์ติดพวกกรองมันแตกมันก็จะมีผลกับการขับเคลื่อนรถยนต์ในการจ่ายน้ำมัน ค่าพวกนี้เดี๋ยวจะเรียนกันในวิเคราะห์แต่วันนี้เราจะได้มามองแค่ว่าค่าของ MAP sensor หรือค่า turbo boost pressure sensor เนี่ยมันทำงานยังไงแค่นั้นเดี๋ยวนักเรียนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ เรียนซ่อมรถกับครูสุขสันต์นะครับในรายวิชา ระบบควบคุมเครื่องยนต์ดีเซลด้วยอิเล็กทรอนิกส์ อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ได้นะครับ เรียนได้ทุกที่แม้นั่งขี้ก็เรียนได้ครับ